เอาดีดิ
มีเขต
เออลงเพจขาย เราทำฝีมือสักอย่างใช่ไหม
วันเขาขาย20,000ลงทุน10,000กำไรองค์ละหมื่นแป๊บเดียวเขา
เออไม่เราทำของเราลงเพจเราแล้วก็ ทำที่สวยแล้วต้นแบบไง
ก็บอกนั่นมัน แป๊บเดียวมันโอ้ยขี่รถเรียนไปเดี๋ยวนี้ ของมัน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะป๋า
ฮะ
เรียกอะไรนะ
พระองค์ปฐม
พระ พระองค์ปฐมทรงเครื่อง
แม่นองค์ปฐมทรงเครื่อง
อันนี้คือเศียรพญานาค
แม่น
นาคปก อันนี้นาคปกเอาจะไปตั้งอยู่บน เศียรพระ วันเสาร์ ใช่ไหมป๋า พระนาคปก ผมเกิดวันเสาร์พอดีเนี่ย ของเราธรรมดามันต้อง9หรือเปล่าป๋า9หรือ7 นาคปกของแท้มัน9หรือ7ป๋า
มีหามีเก้ามีเจ็ด
นี่กำลังขึ้นรูปไอ้ตัวเป็นโฟมนี่คืออะไรป๋า โฟมเนี่ย
ขึ้นหุ่นอะ
หุ่นอะไร
หุ่น อะไรนะพ่ออันนี้จุตโลกบาล
สัตว์โลกหรือว่า
ใช่ค่ะสี่องค์ เท้าจตุโลกบาล
จตุโลกบาลทั้งสี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เสร็จไปแล้วสององค์
เสร็จไปแล้วสององค์อันนี้คือองค์ที่
สามแล้วก็สี่ค่ะ
องค์ที่สาม งานศิลปะ งานปั้นพระงานปั้นนาค ถอดพิมพ์ ตัวนี้ก็คือเป็น อะไรนะป๋าอันนี้คือเราทำ หุ่นแล้วถอดแบบ แล้วก็ตัวนี้เป็นขี้ผึ้งเนาะป๋าเนาะ อ๋อเนี่ยองค์นี้สวยงามมาก คนปั้นก็แบบ โบราณ หน้าตาก็ออกโบราณ โบราณรัฐสถานหรือเปล่า <laughs> เจริญพร ของแท้ครับของแท้ของแท้ อีกไม่นานจะมีเพจนะครับ เพจทำ พระพุทธรูปหรือปั้น ที่สั่งมาได้ แต่ตอนนี้เราก็ กำลังจะเริ่ม กำลังจะเริ่มการคุยกันอยู่กับป้า ว่าเราจะ นี่สวยนะครับ สวยนะครับนี่คือต้องไปต้องอันนี้คือพิมพ์เป็นพิมพ์เนาะเขาเรียกพิมพ์นะป๋าเนาะ
ต้นแบบ
ต้นแบบต้นแบบแล้วก็จะมีอะไรนะป๋าต่อ
ต่อไปก็ที่รอเป็นวัสดุทองเหลืองก็ได้
อ๋อทองเหลืองก็ได้ไฟเบอร์กลาสก็ได้ แล้วก็ทำสี
ติดทองวิทยาศาสตร์
ติดทองวิทยาศาสตร์ แล้วก็มี
พลอย
ไอ้ตรงเนี้ยคือตรงรูๆเนี่ยคือเพชร
ติดเพชร
ติดเพชรติดพลอยเป็นเม็ดเนาะได้อยู่เนาะ
ติดเพชร
เดี๋ยวตัวเครื่องสำอางทรงเครื่องของนี่ก็คือ ทองวิทยาศาสตร์ว่า
แม่ ตรงลายนี่ติดทองวิทยาศาสตร์
นะครับ
พวกรุ่นๆเฮ็ดไว้เพิ่นเพื่อฟังเพชรฟังพลอย
เสร็จแล้วก็จะสวยงามงาม คนปั้นนะครับ คนอาจารย์
เขาเฮ็ด
นี่ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์
เขาเฮ็ดเอาเงินเอา มันแป๊บเดียวก็ได้ ไปเที่ยวละ10 คันรถ16 ล้อไปไต่ไปทางเหนือ
แล้วเราก็จะไม่นานก็เร็วๆนี้เลยครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้เจอกันในเพจ อาจารย์ ส่งพระ โอเค